เคยได้ยินไหมคะว่าเก็บเงินเอาไว้ใช้ยามลำบากกับเก็บเงินเอาไว้ใช้ยามเกษียณ ส่วนใหญ่จะได้ยินแบบแรกมากกว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะ วันนี้นะคะถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเราตั้งใจจะเก็บหรือจะทำอะไรตามที่เราตั้งใจไว้ มักจะเกิดผลแบบนั้นเสมอค่ะ คนแรกในเคสที่หนึ่งบอกว่าเก็บเงินไว้ใช้เมื่อยามลำบาก คุณก็จะมีเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ พัดพาเข้ามาให้คุณลำบากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนนั้นคนนี้ในครอบครัวป่วย เกิดอุบัติเหตุ หรือมีเหตุที่จะต้องใช้เงินจริงๆ คุณก็จะได้ใช้เงินจริงๆ ตามที่คุณต้องการค่ะ
No.
แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้เราแค่เปลี่ยนโปรแกรมแค่นิดเดียวค่ะ บอกว่าเก็บเงินเพื่อการลงทุน เก็บเงินเพื่อให้มันงอกเงย เก็บเงินเพื่อให้มันประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น เก็บเงินเพื่อให้เงินทำงานแทนเรา หรือเก็บเงินเพื่อให้ใช้ยามเกษียณอย่างสุขสบาย ความตั้งใจต่าง ผลลัพธ์ก็แตกต่างกันเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะ เวลาเราตั้งโปรแกรมผิดๆมาตั้งแต่เด็กๆ เข้าใจเกี่ยวกับการเงินมาแบบผิดๆ เลยทำให้คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้กลัวการลงทุน กลัวการเอาเงินไปทำสิ่งที่ถูกต้อง กลัวการเอาเงินไปทำในสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จและงอกเงย จนมันเกิดการเพี้ยนของโปรแกรมทางการเงินค่ะ และมินอยากจะมาบอกทุกๆคนนะคะ พอเวลาเราตั้งแบบนี้ค่ะ คุณก็จะไปเจอแนวไหนรู้ไหมคะ ถ้าในเคสแรกคุณจะไปเจอการพนันเว็บเถื่อนเว็บปลอม หรือว่าการลงทุนแบบผิดๆ หรือการลงทุนแบบสีเทา หรือสุดท้ายก็เป็นการลงทุนแบบหลอกลวงค่ะ แต่ถ้าสมมติวันนี้เราตั้งโปรแกรมใหม่ว่าเป็นการลงทุนแบบทรงพลัง การลงทุนแบบงอกเงย การลงทุนแบบดี การลงทุนแบบเพื่อเกษียณ การลงทุนแบบที่ดีนะคะ มันมีตั้งเยอะตั้งแยะมากมายเลยค่ะ แต่แค่สมองเรามันไม่หาเหตุผลให้คุณแค่นั้นเอง วันนี้นะคะ ลองใช้กฎของการตั้งใจแบบใหม่นะคะ แล้วพลิกนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือ เส้นผมบังภูเขาเพียงนิดเดียว คุณก็จะเจอการลงทุนที่ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้มินมาขายแน่นอนค่ะ สุดท้ายแล้วมินมาบอกเลยค่ะว่าการลงทุนแบบถูกต้องและงอกเงยของมินนะคะ ที่มินเจอเมื่อสี่ปีก่อนจากคนที่เป็นหนี้นะคะ ชีวิตนี้แบบว่าหมดหวังสิ้นหวังมากๆ มินเจอโอกาสที่ดีและมินอยากจะขอบคุณมากๆ คือโปรเจกต์ Sub Area License ค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่ได้ต้องมีการลงทุนนะคะ มินบอกเลยนะคะ แต่เป็นการลงทุนที่งอกเงยและครั้งเดียวจบค่ะ เป็นการลงทุนที่ทำตลาดได้ถึง ห้าสิบสี่ ประเทศทั่วโลก เป็นการลงทุนที่อยู่ในบริษัทที่มี ที ดี เอส เอ ระดับโลกนะคะ เป็นการลงทุนที่ปลอดภัยและเป็นบริษัทระดับ ไฟว์ เอ วัน ค่ะ ความมั่นคงระดับ ไฟว์ เอ วัน คือเอาง่ายๆ มั่นคงระดับโลกค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ มีระบบการสอนงาน confirm จากคนที่ได้กำไรมากกว่า สองร้อย ล้านค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่มีกฎแห่งความตั้งใจว่าอยากจะรวยอยากจะประสบความสำเร็จ และคุณก็เป็นคนดี แล้วเลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะ กดลิงก์ลงทะเบียนเว็บไซต์อัจฉริยะของมินได้เลยค่ะ และเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปค่ะ ขอให้ตั้งใจได้แบบไหน แล้วก็ตั้งใจได้แบบนั้นค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ